นี่ก็เป็นวัดที่2นะครับทุกคนที่เรามานะครับ หลังจากที่เรามาจากวัดเขาช่องลมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าวัดนี้จะเป็นวัดอะไรนะครับทุกคน ตอนนี้คนก็แบบเริ่มเยอะนะครับ
ถวายแด่พระสงฆ์
นี่คือบรรยากาศภายในครับทุกคน เดี๋ยวเราจะขึ้นไปด้านบนนะครับ
เพื่อความเจริญรุ่งเรือง
เดี๋ยวเราต้องเดินขึ้นไปด้านบนนะครับ ทุกคน
สังฆทานสัมภาระของโยม สาธุออกขวาแล้วที่กวดน้ำกัน
ตอนนี้ครับทุกคนเราก็มาถึงแล้วนะครับ วัดมีชื่อวัดว่าตึง วัดหุบบอนวนารามครับทุกคน วัดหุบบอนวนารามนะครับ เดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปไหว้พระแล้วก็ขอพรเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองนะครับ ทุกคน คือบรรยากาศดีมากเลยนะครับ บอนวนารามครับทุกคนเดี๋ยวเราก็จะเดินขึ้นไปนะครับ
เก็บตัวกวดน้ำนะ
ตอนนี้คนก็ขอพรกันนะครับ ทุกคน
วาริวหาตุ
เราจะขึ้นไปด้านบนกันนะครับ
โยมเทน้ำที่บนนะประนมมือ
เดี๋ยวเราก็จะเดินขึ้นมาก่อนนะครับ ทุกคน
จายิโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติ
คือแบบทางขึ้นชันมากเลยนะครับ แต่เราก็จะเดินขึ้นนะครับทุกคน แล้วก็ทางที่เราเดินขึ้นนะครับ ก็จะมี ของนะครับระฆังให้เราตีนะครับ
ยะละรวย
เราก็จะตี3ครั้งครับทุกคน
มา อาเอาหน้าที่การงานเงินทองโชคลาภไหลเข้ามาอย่าได้ขาดนะชาลี
นี่นะครับ ตีระฆังไปครับทุกคนตอนนี้พี่ๆก็อยู่ด้านนู้นนะครับ ตอนนี้พี่ก็ยังไม่ขึ้นมากัน เดี๋ยวเราก็จะขึ้นมารอนะครับ ทุกคน น้องออมตีนะน้องออมตีครับตี3ครั้งนะครับ3ครั้ง 1 2 3เก็บแล้วก็สาธุครับ สาธุ นี่น้องออมก็ตีระฆังเสร็จแล้วครับทุกคนเดี๋ยวเราก็จะเข้ามาด้านในกันนะครับอุ้ยด้านในสวยมากครับทุกคน สวยมากนะครับ เดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปขอพร ด้านบนกันนะครับ นี่ครับทุกคนบรรยากาศด้านในนะครับบรรยากาศดีแล้วก็สวยมากๆนะครับ นี่ครับทุกคนบรรยากาศด้านในนะครับ สวยมากนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นรูปพญานาคองค์สีฟ้านะครับ ทุกคนก็สามารถที่จะไหว้พระแล้วก็ขอพรได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น องค์พญานาคสีเขียวครับทุกคน แล้วก็จะเป็นถ้ำเข้าไปได้นะครับคือสวยมากครับทุกคนอันนี้ก็จะอยู่บนเขาสักนิดนึงนะครับ อันนั้นก็จะเป็นอุโบสถนะครับ ทุกคนแล้วก็เข้าไปขอพรไหว้พระ เดี๋ยวเราต้องรอพี่สักครู่นะครับ เดี๋ยวรอพี่แพทตรงนี้กันนะครับ ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นองค์พญานาคไม่หนูจะจับแขน ตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะรอสักครู่นะครับ เดินลงไปสักครู่นะครับ คือบรรยากาศดีมากแล้วก็สวยมากๆครับทุกคนใครที่มีโอกาสที่จะมาที่นี่ก็สามารถที่จะมาเที่ยวได้นะครับ หลังจากที่เรามาจากเขาวัดเขาช่องลมนะครับ ทุกคนแล้วก็มาอยู่ที่วัดหุบบอนวนารามนะครับ ทุกคน แบบบรรยากาศดีมากๆครับ ทุกคนแล้วก็เหมาะสำหรับการถ่ายรูปแล้วก็เหมาะสำหรับการที่เราจะทำบุญด้วยครับ ทุกคน อันนี้ก็จะอยู่ บนเขานะครับ ตอนนี้พี่ยังไม่มาเลย เดี๋ยวเราก็จะรอที่นี่สักครู่กันนะครับ นี่ครับทุกคนบรรยากาศดีมากเลยนะครับ ใครที่มีโอกาสก็สามารถที่จะมาเที่ยวที่นี่ได้ครับ จะลองเข้าไปข้างในนะครับเพราะตอนนี้พี่ยังไม่มาครับทุกคน ตอนนี้ก็เจอบรรยากาศด้านในนะครับ ทุกคนเดี๋ยวเราก็จะเข้าไป ด้านในนะครับ นี่นะครับ ทุกคนเราเดินมานะครับ องค์พญานาคสีเขียวนะครับ เดี๋ยวเราก็จะ ลอดถ้ำตรงนี้นะครับ ทุกคน คือแบบบรรยากาศดีมากๆนะครับ แล้วก็สวยมากๆ ตอนนี้เราอยู่ด้านในครับทุกคนบรรยากาศแบบดีมากๆแล้วก็สวยมากนะครับ ทุกคนก็จะเป็นถ้ำนะครับ สุดมานะครับก็จะเป็นบรรยากาศของการทำบุญนะครับ ทุกคน สามารถที่จะร่วมทำบุญได้ หลังจากที่เราลอดถ้ำเสร็จนะครับ ทุกคนเดี๋ยวเราก็จะเข้าไปด้านในกันนะครับ ด้านในก็จะเป็นอุโบสถสีขาวนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำบุญแล้วก็ขอพรกันนะครับ ทุกคน คือบรรยากาศด้านในนะครับ คนก็มาขอพรไหว้พระกัน เดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปด้านบนกันนะครับ
พร้อมแล้วโยมหยิบขวดน้ำขึ้นเตรียมตัวขวดน้ำนะ
ครับอุโบสถสีขาวนะครับทุกคนขอพรเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองและก็ครอบครัวนะครับ
ยะ ถา วะ วะหาปุราป ปฏิตังสุหังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะ
ไปด้านบนครับ
โยมเทนะทุกคนก็ลงมือรับพรนะ อาทิวา หาเอาหน้าที่การงานเงินทองโชคลาภไหลเข้ามาอย่าได้ขาด
นี่คือบรรยากาศภายในครับทุกคนเดี๋ยวเราก็จะเตรียมตัวลงไปที่รถกันนะครับ หลังจากที่เราขอพรให้พระอยู่ที่นี่ได้สักระยะนะครับ ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นจุดที่ถ่ายรูปนะครับทุกคน จริงๆที่เราประทับใจในวัดนี้นะครับ ก็คือสถานที่ท่องเที่ยวครับทุกคนแล้วก็สถานที่ถ่ายภาพเยอะมากๆครับทุกคน แล้วก็ทางเดินขึ้นมา คือตรงนี้ถ้าเป็นแบบช่วงฝนตกนะครับ น่าจะสวยครับทุกคนเพราะว่าทางชันมาก ครับทุกคนบรรยากาศด้านในนะครับ ถ้าฝนตกนี้น่าจะสวยน้องออมอยากถ่ายออกกล้องนะครับ
พี่พีอันนี้หายไป
ลงเดินลงเมื่อกี้น้องออมถามนะครับ ว่าตรงนี้หายไปไหนนะครับพอดีว่าเหงื่อออกเฮ้ยหนูเหยียบรองเท้าทำไม ตรงนี้เกือบล้มอย่าเดินลงไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้อยู่กับน้องออมแต่ว่าตัวเล็กมาก ก็ไม่สามารถถ่ายได้นะครับ นะครับ ตอนนี้คนมาเที่ยวเยอะมากนะครับ แล้วก็ด้านซ้ายก็จะเป็นที่ถ่ายภาพสวยมากๆนี่ลงเที่ยวได้ คือวัดที่สองสำหรับเรามาขอพรไหว้พระกันนะครับ แล้วก็ที่พักเยอะมากครับทุกคน แต่ว่าวัดนี้โชคดีมากทุกคนต้องมาเยอะมากแล้วก็ค่อนข้างที่จะร่มเย็นนะครับ เราก็อยู่ที่นี่ได้สักระยะสำหรับวันที่2นะครับ ทุกคนสำหรับวัดที่2ที่เรามาแล้วก็วันแรกที่เรามาที่จังหวัดชลบุรีนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินไปที่รถกัน เรามาลุ้นกันนะครับ ว่าวัดที่3ของเราจะเป็นวัดไหนหรือเราจะไปที่ไหนกันนะครับ
พี่เพชร พี่พีทอาวุธอยู่นี่
เหรอครับ
ใช่หนูเห็น
รถกันนะครับ ทุกคนตอนนี้คนก็ค่อนข้างที่เยอะเช่นกันนะครับ เดินเข้ามานะครับ ทุกคนอันนี้ก็จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกหนึ่งอย่างนะครับ
สาธุ
ร่มเย็นมากครับทุกคน อยู่ที่วัดนี้ได้สักครู่ครับทุกคนเดี๋ยวเราก็จะขอตัวไปวัดต่อไปนะครับ ทุกคนเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าสถานที่ต่อไปเราจะไปไหนกันหรือเราก็จะกลับห้องครับทุกคนเรามาลุ้นกันนะครับสำหรับวัดหุบบอนวรารามครับทุกคนเป็นวัดที่สวยมากๆ แล้วก็ห่างจากวัดเขาช่องลมไม่ค่อยไกลเท่าไหร่นะครับทุกคนเดี๋ยวเราก็จะขอเดินทางก่อนนะทุกคนบ๊ายบายขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมแล้วก็ติดตามให้กำลังใจกันนะครับ
นะลูกโมลงพระลงทางรวยยักษ์รวยมหาร่ำรวย